สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนผู้ติดตาม ลาวประตูชัยพี่น้อง มื้อนี้ได้เวลาลาวประตูชัยออกอากาศแล้วเด้อพี่น้อง พลบค่ำแล้ว คือดาวโจรสตาร์น่าจะบ่มาพี่นี่ มื้อนี้พี่น้อง ว่าบ่มีดาวโจรสตาร์พี่น้อง มีแต่ลาวประตูชัย มีสี่รายการเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขออภัยดาวโจรสตาร์ว่ามันบ่มาแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวจังบัดนั้นจังไปเบิ่งกันว่ามาบ่มาเนาะ จังเบิ่งกันอีกเทื่อนึง ดาวโจรสตาร์บ่เห็นละมื้อนี้ ก็เบิ่งแต่ลาวประตูชัยลงมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นหาเทื่อมาก็จังเบิ่งกัน คันมีมากก็สิเอาลงให้อยู่ดอกพี่น้อง บ่มีมากก็คือบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ ของดาวโจรสตาร์ คันมันมากก็คำนวณบ่ทันพี่น้อง เวลาจ่อคำนวณก็ใช้เวลาโดน ก็สิจับได้ ตัวเดินตัวอยู่ตัวเดินมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ก็เบิ่งสี่รายการก็ได้พี่น้อง เบิ่งแต่ชุดลาวประตูชัยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่ลาวประตูชัยก็ล้นแล้วล่ะพี่น้อง ชุดลาวประตูชัยก็มาตรฐานแล้ว ดาวโจรสตาร์ตัวเสริมก็บ่มากก็มือมามือบ่มาคือปู่ว่านั่นล่ะพี่น้อง ลางมื้อก็มา ลางมื้อก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง เอาแต่ที่มา เอาแต่ที่เห็นเนาะพี่น้อง เอาแต่ที่ติด เอาแต่ที่สิได้เบิ่ง มันบ่ได้มาก็บ่ทันเอา มื้อใดมาก็จั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อบ่มาเฮาก็หยุดเอา เอาแต่ชุดที่มา ชุดที่มาก็ดีๆ เก่งๆ ทั้งนั้นล่ะพี่น้อง มาเก่งๆ ทั้งนั้นล่ะพี่น้อง บ่มาขี้ลายดอก มาแต่เก่งๆ คันเก่งๆ คันเด็ดๆ คันคักๆ ทั้งนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ก็ไปเบิ่งดาวลาวประตูชัยต่อเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจรสตาร์บ่มาพี่น้องเอ้ย เบิ่งลาวประตูชัยเท่านั้นละ ชุดลาวประตูชัยสี่ลาวพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องมาไปต่อ ดาวโจรสตาร์บ่ได้มาอีหลีล่ะพี่น้อง มันส่งมากะคำนวณบ่ทันพี่น้อง เวลาน้อย มื้ออื่นจังเบิ่งเนาะพี่น้อง เพื่อเพิ่นมาเนาะ เพิ่นบ่ส่งมา ดาวโจรสตาร์มื้อเช้านี่จักมันได้บ่ได้ บ่ฮู้จักคือกัน เพราะว่าบ่เห็นว่าแตกอยู่ไสหรืออยู่จั่งใดเป็นจั่งใดก็บ่เห็นเนาะ ก็เลยได้ตั้งแต่ลาวประตูชัยพี่น้อง ลาวประตูชัยกับสันติภาพประชาชนลาวเอ็กตาพี่น้อง ได้สี่รายการพี่น้อง แต่ว่ากะสี่รายการชุดลาวประตูชัยก็ได้สองรายการนะพี่น้อง มื้อเช้านี่ ได้ตั้งแต่ประชาชนลาวกับเอ็กตาพี่น้อง ประตูชัยกับสันติหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเอาใหม่ มื้ออื่นเช้าแก้ใหม่แก้มือเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันดอกพี่น้องเนาะมันก็คือว่านั่นล่ะ มีเขามีหลุดพี่น้องสองก็อยู่สองก็อยู่เสมอตัวเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจะเอาหลายๆเฮา ดาวจนสตาร์บ่มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถ้าเบิ่งดาวจนสตาร์ก็อด เบิ่งมื้ออื่นจังเบิ่งหันมาว่ากันบ่มาก็เบิ่งซีรายการนี่นะพี่น้อง เอาก่อนสิไปเบิ่งของวันที่15ก็เบิ่งของมื้อเช้านี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดาวจนสตาร์บ่ฮู้พี่น้องว่า แตกคือบ่แตกเพราะว่าบ่เห็น ลาวประตูชัยหลุดไปพี่น้อง ลาวประตูชัยหลุดห้อยบ่หลุดเนี่ยพี่น้องโอ้ย จังได๋จังว่าหลุด หลุดจังได๋เขาเจาะแม่พี่น้องโอ้ยปูบ่เห็น <laughs> 08 เขา80พี่น้องเขาเจาะพี่น้องโอ้ยได้3อยู่ตัวนี่ โอ้ยบ่เห็น80เป็น08พี่น้องเขาเจาะอยู่ แต่เจาะรูดผลตัวนี่ ลาวประตูชัยเขา80เด้อพี่น้องเด้อจับไว้08เขาเจาะ เป็นตัวเขาลาวสันติภาพหลุดไปพี่น้อง ลาว ประชาชนลาวเด่น3รอง0เข้า0พี่น้องได้09ลูด ลาวเอกตา เด่น2รอง1กับเข้าตัวเด่นพอดีพี่น้องได้82ลูด แต่เจาะลูดพี่น้อง ผู้บ่เห็น08บังจังไดบุเอาพี่น้องบาดนี้ก็มาเบิ่งของ วันที่15เด้เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเช้าพี่น้องได้3จังสิโอ้ดีใจนำพี่น้องอยู่ปู่ก็บ่เห็นปู่ยังว่าได้2อยู่ ได้กำไรเนาะพี่น้องเนาะมีค่าข้าวต้มขนมค่าหมูค่าไก่กันอยู่เนาะมีกำไรพี่น้อง เอาบาดนี้มาไปต่อ ของวันที่15เด้อพี่น้องเด้อ ดาวจนสตาร์บ่มี แต่แห่งเขียนไว้ซื่อๆแต่ว่าสิเอาเป็น ดาวจนสตาร์บ่มีสิเป็น พลิกกลับเป็นหยังล่ะพี่น้องเอาเป็นลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเป็นลาวประตูชัยเด้อพี่น้องเด้อย่านพี่น้องสับสน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นลาวประตูชัยแล้ว ลาวประตูชัยวันที่15มกราคม2568จับคู่พี่น้อง จับคู่35เอ้ย34 35 35 37 37 วิ่ง วิ่ง 37 37 วิ่ง กลม 37 รอง 35 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 7 โอ้ เขียนทับหัวกันเลยพี่น้อง ยับบ่ถึงนะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง จำเอาเด้อพี่น้องเด้อ เด่น 7 รอง 3 คู่วิ่ง ลาวสันติภาพ สันติภาพ ลาวสันติภาพ ลาวสันติ ติภาพ สันติภาพจับคู่ 54 54 59 59 75 75 วิ่ง 59 วิ่ง 59 วิ่ง กลม 59 เด่น 59 รอง 54 รอง 75 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 9 ประชาชนลาว ประชาชน ชนลาว ลาว จับคู่ 90 89 91 วิ่ง วิ่ง 8 9 วิ่ง 8 9 กลม 89 รอง 90 รอง 91 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 8 ลาวเอ็กต้า เอ็กต้า เอ็กต้าจับคู่ เอาเอ็กต้าก่อน จับคู่ มีสี่อันเนาะพี่น้อง จับคู่ 24 45 98 วิ่ง 45 วิ่ง 45 เด่น 45 กลม 45 รอง 24 รอง 89 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 5 กลุ่มพี่น้อง กลุ่ม เข้ามากลุ่มกันได้อพี่น้องเด้อ เพิ่มกันเข้ามา 6 6 6 6 แล้วก็ 9 3 4 9 8 2 2 3 8 ลาย แคปหน้าจอพี่น้อง แคปหน้าจอ ผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นโชคกัน มื้ออื่นเช้าพี่น้อง บ่มีดาวโจนส์พี่น้อง ลาวประตูชัย วันที่ 15 มกราคม 2568 จับคู่ 34 35 37 วิ่ง 37 กลม 37 รอง 34 รอง 35 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 3 ลาวสันติภาพ 54 59 75 วิ่ง 59 กลม 59 รอง 54 รอง 75 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 9 ประชาชนลาว 90 89 91 วิ่ง 89 กลม 89 รอง 90 รอง 91 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 8 ลาวเอ็กต้า 24 45 98 วิ่ง 45 กลม 45 รอง 24 รอง 98 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 5 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อ เอาไปเอาโชคเอาลาภกันมื้ออื่นเช้า ตื่นให้ทันเด้อพี่น้อง ตี 5 ครึ่ง ตื่นมา กดไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ หาค่ากับข้าวไปตลาดยามมื้อเช้า รวยรายวันกันพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานโชคหมานเด้อ มื้ออื่นเช้าเด้อ โชคหมานกันทุกผู้ทุกคน เงินนองทองไหลพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่ชุดนี้มื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง อีกต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี